สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาผัดถั่วงอกนะคะ ผัดถั่วงอกค่ะเพื่อนๆ ใส่เลือดไก่ด้วยค่ะพี่น้องเด้อ เทน้ำมันลงก่อนเพื่อนๆ ผัดถั่วงอกนะคะ ก็มีเลือดไก่ มีพริกค่ะ พริกชี้ฟ้าไอ พริกชี้ฟ้านะคะเพื่อนๆเลือดไก่แล้วก็มีถั่วงอกค่ะเพื่อนๆมีต้นหอมค่ะ อาหารโบราณค่ะเพื่อนๆแต่อร่อยนะถ้าคนกินเป็นนะ ถ้าคนกินไม่เป็นก็ไม่อร่อย เป็น สมัยโบราณเขาก็ผัดกินแหล้วพี่น้องถั่วงอกก็แซ่บเนาะ เราก็เลือดลงนะคะเลือดลงไปผัดก่อนค่ะ เลือดผัดให้สุกก่อนเลือดก็สุกแล้วล่ะแต่ว่ามาผัดให้มันหอมค่ะ ผัดให้มันได้ความหอมเลยพี่น้อง ผัดใส่กระเทียมเจียวเอากระเทียมเจียวผัดเข้าไปในเลือดมันหอมจังแซ่บพี่น้อง แล้วก็พริกลงไปนะคะพริกชี้ฟ้าตกแต่งสีนะคะเพื่อนๆ เราก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนะคะเพื่อนๆ ใส่น้ำมันหอยหน่อย น้ำมันหอยไม่ต้องใส่เยอะนะเพื่อนๆใส่เยอะแล้วไม่ดี สวใส่เยอะแล้วไม่ดีนะคะน้ำมันหอย อันที่ขาดไม่ได้ก็คือผงนัวเนาะเพื่อนๆเนาะ ใส่ผงนัวหน่อยพอค่ะเพื่อนๆแล้วก็น้ำตาลก็หน่อยนะคะ มันจะยากอาศัยค่ะ แล้วแต่คนปรุงเนาะใครชอบหวานก็ใส่หวานใครชอบจืดก็ใส่จืดเพื่อนๆแล้วเราก็ใส่ถั่วงอกลงไปนะคะ ถั่วงอกกับใบหอมค่ะ หอมสดนะคะเพื่อนๆ อร่อยถ้าคนกินเป็นนะคะคนกินไม่เป็นก็ไม่ไม่อร่อย แซ่บพี่น้อง อร่อยมาก ขอเติมซีอิ๊วขาวนิดนึงค่ะผักจะจืดนะคะ พอค่ะ แซ่บค่ะเพื่อนๆลองทำกินนะคะง่ายๆถั่วงอกก็ถูกถูกเนาะ เป็นอาหารที่ต้นทุนน้อยที่สุดคือผัดถั่วงอกใส่เลือดพี่น้องเด้อ อาหารที่ถูกที่สุดแต่อร่อยนะคะมีประโยชน์ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆไม่ยากค่ะดูสิคะ เลือดค่ะใส่เลือดอร่อย เลือดต้องผัดให้หอมก่อนนะคะค่อยเอาถั่วงอกลงค่อยปรุง จะได้ไม่เหม็นคาวนะคะ ผัดคลุกเคล้าใส่กระเทียมเจียวให้มันหอมแล้วค่อย เอาถั่วงอกลงค่อยปรุงรสนะคะ อร่อยมากค่ะเพื่อนๆลองทำกินไม่ยากนะคะ ใครว่างก็ทำกิน ใครไม่ว่างก็ซื้อตามอัธยาศัยซื้อเขาก็อร่อยนะคะ แต่เราทำเองเราก็ได้รสเรานะคะเพื่อนๆ ผัดถั่วงอกก็เสร็จเบ็ดเสร็จนะคะเพื่อนๆอร่อยค่ะกินด้วยกันนะคะดูสิกัน อร่อยค่ะเพื่อนๆกินด้วยกันนะคะผัดถั่วงอกค่ะ อาหารจานต้นทุนน้อยแต่อร่อยสุดๆนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆขอให้ทุกท่านจงโชคดีปังๆขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ